เอาก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระครับ ก็ ครั้งนี้ก็จะมา เปิดเนื้อหาของสมเด็จเนื้อดินโกเด เจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดถ้ำเจ็ดเมืองนะครับ แล้วก็มาเจาะลึกดินเกาลินนะครับ ดิน5สี นะครับว่ามันเม็ด5สีเนี่ยนะครับ ที่ได้ติดค้างเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะมาเปิด ว่าคืออะไรเนี่ยนะครับสีสี5สีนี้นะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราก็มาเข้าสู่ เรื่องของ สมเด็จเนื้อดินโกเดนะครับ ก็คือสมเด็จ พระสมเด็จเนี่ยนะครับ ที่ทำจากดินเกาลินนะครับ หรือศัพท์วิชาการก็คือดินเบาครับดินเกาลินก็คือดินเบานะ ช่วงแรกนะครับถูกค้นพบในปีพ.ศ. 2409 นะครับ จด สิทธิบัตรในปีถัดมานะครับพ.ศ. 2410 นะครับ แต่ถูกใช้เพื่อทำระเบิดไดนาไมต์นะครับ หลังจากนั้นจึงค่อยเอามาผสมเป็นเครื่องสำอางโดยเฉพาะสบู่นะครับ ที่ สามารถเอามาแกะสลักได้นะครับ จากหลักฐานนะครับที่ผมอ้างอิงมานะครับ ก็มาจาก บันทึกนะครับของหลวงวิจารณ์นะครับ ที่ได้บันทึกเอาไว้นะครับ ก็ เราก็จะมาศึกษากับ องค์นี้เลยนะครับ ที่ใส่มวลสารดังกล่าวเข้าไปนะครับ ดินสบู่นะครับ ก็คือ หลวงวิจารณ์เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ ก็ได้เอาสบู่เนี่ยนะครับเอามาแกะสลัก ก็ดินเบาเนี่ยนะครับ แล้วก็เนี่ยสมเด็จโตก็เลย คิดที่จะ ใช้มวลสารของสบู่เนี่ยนะครับ ดินเบาเนี่ยเอามาผสม กับสี5สีนะครับทำเป็น5สีแล้วก็ใส่พวกดินเจ็ดป่าช้า ดินเจ็ดโป่ง อะไรลงไปอีกนะครับ ในแต่ละสีเนี่ยนะครับ ความหมายก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนเนี่ยนะครับจากคลิปที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับเนื้อดินเผาเจ็ดโป่งตอนนั้นนะคือมี9อย่างนะครับแต่ตอนนี้มี5สีก็คือ สันนิษฐานว่ามี5อย่างนะครับ ยกเว้น สี สีนั้นนะครับเขาจะใส่ ทำเป็นสองแม่พิมพ์คือแยกหรือผสม ดินพวกดินเจ็ดโป่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น นี่นะครับ ดินอันนี้มี9อย่างเอามาเผา จะมีทั้งเผาแล้วก็ไม่เผานะครับดิน วันนี้ก็สามารถย้อนดูได้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจะมาอีกยุคหนึ่งนะครับของดินเจ็ดป่าช้านะครับก็คือเป็นยุคปลายแล้วนะครับ เนี่ยก็จะมีดินเรื่องดินสบู่ตัวนี้นะครับ ก็ถูกสร้างในช่วง หลัง ประมาณ รัชกาลที่5แน่นอนนะครับ เพราะ ช่วงแรกช่วง ก่อนที่ จะเริ่ม ครองราชย์นี่นะครับรัชกาลที่5ก็ มีการค้นพบแหละนะครับมีเพิ่งจดสิทธิบัตรแต่ตอนนั้นใช้ทำระเบิดไดนาไมต์นะไม่ได้เอามาทำเป็นเครื่องสำอางนะครับเป็นสบู่ แล้วสบู่ ดินเบาตรงนี้ก็รักษาโรคผิวหนังได้ดีด้วยนะครับเลยจำเป็นต้องใช้ ดินเบาสบู่ดินเบานะครับในยุครัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับ ยุครัชกาลที่5เนี่ย ก็คือต้องหลัง 2011 แน่นอนนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเนี่ยเขาเอามาทำเป็นสบู่เมื่อไหร่นะครับ แต่ก็ยุคต้นๆเลยนะครับเนี่ย แล้วก็หลวงวิจารณ์ก็เลยเอาสบู่มาแกะแต่สมเด็จโตเนี่ยนะครับท่านก็ได้สร้างแม่พิมพ์นะครับที่ทำจากดินสบู่เนี่ยนะครับแต่ผสมดิน พวกดินโป่งเจ็ดโป่งอะไรอย่างนี้นะครับตามตำราที่หลวงวิจารณ์บันทึกเอาไว้นะครับ แต่เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกเนี่ยมีแค่2สีนะครับจะมี ที่พบในพระสมเด็จองค์นี้นะครับเจ็ดป่าช้าองค์นี้นะ จะมีสี นี่นะครับสีน้ำเงินน้ำทะเลเนี่ยนะครับแล้วก็มีสีเขียว นี่นะครับ น่าจะเป็นดินเจ็ดป่าเจ็ดท่ากับดินเจ็ดป่าอะไรเงี้ยนะครับส่วนพวกดินเจ็ดโป่งอ่ะก็จะผสมลงไปในองค์พระได้ไหมจะมีเป็น ดินอยู่ในเนื้อพระนะ อันนี้คือยุคต้นเลยนะครับ เพราะว่ายุคเริ่มแรกเขาสร้าง เป็นพระเนื้อผงมาก่อนเนื้อดินนะครับ หลังจากนั้นจึงลองทดลองเนื้อดิน แล้วก็พวกเนื้ออะไรแบบแปลกๆนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะชอบเนื้อผงมากกว่า เนี่ยคือก่อนที่จะทำเป็น เนี่ยเขาเรียกหลังเบี้ยนะครับแต่เนี้ยจะพิเศษหน่อยก็คือ มีหูหายเอาไว้ร้อย ของได้นะครับ นี่จะเป็นพิมพ์แรกๆก่อนที่จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เนื้อผงนะครับ ผงปูน ก่อนที่จะสร้างหลังจากนั้นก็ลองมาทดลองสร้างเนื้อดินนะครับ และแม่พิมพ์นี้ นะครับ สมเด็จโตเป็นผู้แกะด้วยนะครับ จะมี5สีนะครับ มี ซูมดูนะครับ นี่นะครับจะมี5สี จะมี สีเขียวนี่นะครับ แล้วสีแดง สีดำอย่างนี้นะครับ มีสีเหลืองเห็นนะครับเห็นไหมครับ ก็มีเหมือนสีเทาครับเนี่ยครับ สีแดงเขาบอกว่าเป็นดินเจ็ดโป่งอะไรอย่างนี้นะครับอีกสมัยหนึ่งเนี่ยสมัยยุคปลายนะครับ เนี่ย พวกดินสบู่เนี่ยก็คือบอกยุคได้นะครับว่า ยังไงก็ถูกสร้างมาช่วงยุคปลายแน่นอนหลัง ช่วงรัชกาลที่5นะครับ ยุคท้ายๆแล้วนะครับ ก็คือพวกเศษ สีๆพวกนี้ก็มาจาก เศษที่หลวงวิจารณ์ได้แกะบล็อกแกะแม่พิมพ์นะครับ มันเป็นโตก็เก็บเอาไว้นะครับเนี่ยเอามาผสมใน อาจจะ เป็นแม่พิมพ์ที่เป็นโตแกะเองก็อาจก็เป็นไปได้นะฮะหรืออะไรเนี่ยแต่ตำราเขาว่าประมาณนี้นะครับ ก็เก็บเอาไว้แล้วมาผสมองค์พระเนี่ยอยู่นี่นะครับ ดินสบู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ดินสบู่อย่างเดียวนะครับเพราะเขาได้ตรวจสอบค่านะครับ เพราะค่าดินสบู่จริงๆเนี่ยมันจะ66 60% เนี่ยแต่มัน50กว่านะครับที่เป็นดินสบู่นอกนั้นก็จะผสมมีทองคำอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีพวกดินเจ็ดโป่งอะไรเงี้ยนะครับ ในนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็จาก9อย่างก็คงจะเป็น5อย่างก็เหมือนกับ ช่วง ของราชเนี่ยนะครับสมเด็จโตก็ได้สร้างพระ แจกเยอะเลยนะครับสมเด็จเนี่ยครับ เหมือนเป็นพระคู่บุญของรัชกาลที่5เลยดีกว่านะครับสมเด็จโตเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยถูกสร้างช่วงรัชกาลที่5ละการใช้5สีก็5ดิน5อย่าง ซึ่งผมสันนิษฐานก็จะมีนะครับ ดินสีเขียวนะครับ อาจจะเป็นดินเจ็ดป่าช้านะครับดินสีฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นดินเจ็ด น้ำเจ็ดท่าเจ็ดสระเนี่ยครับ ดินสีแดงเขาว่าเป็นดินเจ็ดโป่งนะครับส่วนดินสีดำเนี่ย อาจจะเป็นดินเจ็ดถ้ำนะครับผสมอยู่นะครับดินสีเหลืองเนี่ยอาจจะเป็น ดิน เจ็ดเมืองนะครับ ดินเจ็ดหลักเมืองเนี่ยนะครับ เป็น แต่ว่า ดินสบู่เนี่ยต้อง มากกว่า240 ปีนะครับพ.ศ. 2410เนี่ยแต่ไม่เกิน 2415 นะครับที่สมเด็จโต มรณภาพครับ ในสมัยตอนต้นรัชกาลที่5นะครับมีการนำดินสบู่เบามาใช้นะครับก็เป็นหลักฐานสนับสนุนนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งนอกจากแม่พิมพ์ธรรมดาที่หลวงวิจารณ์ แกะจำพวกทองคำแล้วนะครับใช้นะ หลวงวิจารณ์ เป็นถึง เจ้าของห้างทองเยาวราชเลยนะครับ เป็นช่างทองนั่นเองนะครับคือเก่งนะครับช่างทองนี่ละเอียดมาก สมเด็จโตก็ได้สร้างแม่พิมพ์เนื้อดินทั้ง5สีขึ้นนะครับแล้วก็เก็บเศษที่เหลือเนี่ยจากการแกะแม่พิมพ์นะครับผสมเป็นเศษเล็กเศษน้อยในองค์พระนะครับ ตามที่ท่านจะปลุกเสกนะครับ ถ้านำดินเบามาผสมทั้งองค์พระจะเรียกว่าเนื้อโกเดคล้ายกับ ถ้วยชามสังคโลกจำพวกเบญจรงค์ครับลายครามจากเมืองจีน แต่ของเมืองจีนเนี่ยคือมันจะขาวกว่าของเมืองไทยก็จะสีออกจาก ตุนๆหน่อยนะครับ จอประมาณนี้นะแต่ว่าในสมเด็จเนี่ยคือเขาไม่ได้ใส่แต่ดินเบานะครับ ประมาณนี้นะครับเนื้อพวกเนื้อโกเด จะให้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวองค์นี้เราเข้ามาทำคลิปเจาะลึกกันอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะนี่ก็เนื้อโกเดนะครับ สมเด็จก็มีหลายเนื้อนะครับ โอเคครับ ก็ จบไปนะครับสำหรับ5สีนะครับ ก็ บอกแล้วนะครับว่าคืออะไรนะครับดินสบู่ที่ได้จากการแกะ แม่พิมพ์นะครับ ที่หลวงวิจารณ์ได้บันทึกเอาไว้นะครับ แต่ก็ ไม่ใช่สบู่ธรรมดานะครับเนี่ยก็สร้างขึ้นใหม่นะครับ แต่ผสมดินเบาด้วยนะครับ ประมาณ 90% นะครับ เพราะว่า มันต้องเอาไว้แกะไงต้องใช้ดินสบู่นะครับ ก็เป็นแม่พิมพ์แม่ พระสมเด็จนะครับก็เป็นเศษๆ ก็แต่ละสีก็ไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ส่องดูแล้วกันนะครับเนื้อหา เดี๋ยวก็จะมีเขาซ้ายอยู่นะครับ แกะตัวนี้จะพิเศษนะครับเหมือนแกะบัวตูมเลยครับ นี่ครับ เป็น แกะบัวตูมเลยครับ แต่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แม่พิมพ์นี้สมเด็จโตแกะขึ้นเองเลยนะครับเนี่ย สวยมากครับ ดูด้านข้างเห็นสีดำนะครับ เม็ดสีจะชัดเลยนะครับ สวยงามครับ เหมือนมีแร่ผงด้วยนะครับเนี่ย สวยจริงๆองค์นี้ มาลองทดสอบ ก็แคลไซต์จริงๆแล้วนะครับ วันนั้นยังไม่ได้ตรวจสอบเนื้อดินนะเดี๋ยวผม ตรวจสอบเนื้อดินให้ดู เพราะงั้นสมเด็จโตเขาก็ใส่นะครับ พวกปูนเปลือกหอยเนี่ย โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับ เนื้อ เรื่องดินเบานะครับ แล้วก็เรื่องเนื้อโกดินโกเดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ แล้วก็เนี่ยสรุปว่าเม็ด5สีมันคืออะไรนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้ครั้งหน้าก็ติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ว่ารายการเซียนพระของเรานะครับจะนำเสนอพระเครื่องเรื่องอะไรอีกสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ